สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ มาพบกับครูปอขอแบบนอกสถานที่นิดนึงพอดีครูปอติดธุระด่วนนะคะ ต้อง มาทำธุระนะคะ ต้องขออนุญาตไม่เห็นหน้ากัน1วันนะ วันนี้นะคะ ครูปอจะให้นักเรียนลองฝึกหาผลบวกแบบ การใช้การสังเกตอะไรคือการใช้การสังเกตนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหน้า 51 ขึ้นมาเลย แบบฝึกหน้า 51 นะคะ เป็นเรื่องของการหาผลบวกของจำนวน 3 จำนวนนะคะ หาผลบวกของจำนวน 3 จำนวนเราจะทำยังไง วิธีการทำจริงๆเราสามารถบวกได้เลยตรงๆเนาะอย่างในตัวอย่างเนี่ยที่เขาบอกว่า 68 บวก 57 บวก 32 เงี้ยนักเรียนก็สามารถบวก 58 กับ 57 ก่อน68 กับ 57 ก่อนแล้วค่อยมาบวก 32 บวกได้ไหมบวกได้ แต่ที่เขาให้นักเรียนลองทำหน้านี้ก็คือ ลองจับคู่ซิลองสังเกตดูซิ ว่าคู่ไหนที่บวกกันแล้วเป็นเลขที่ลงท้ายด้วย 0 เช่น 68 บวก 32 เนี้ยนะคะ ได้เท่าไหร่ไปลองทดเลขดูนะ ครูปอขออนุญาตทดในหน้านี้เลยละกันเนาะแต่ว่านักเรียนจะต้อง ทดในกระดาษทดนะคะโอเค 68 บวก 32 นะคะ 8 บวก 2 ได้เท่าไหร่ลูก8 บวก 2 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 6 บวก 3 ได้ 9 ทดอีก 1 เป็น 10สังเกตเห็นไหมคะว่า 68 บวก 32 เนี่ยจะได้ 100 พอดีนะคะ แล้วที่เหลือเหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีก 57 นักเรียนก็ค่อยเอา 57 มาบวก เนาะ100 บวก 57 ก็ได้ 157มันจะทำให้เราคิดเลขได้ไวขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ ดีกว่าการไปบวกตรงๆ เอา 68 บวก 57 แล้วก็ค่อยไปบวก 32 ซึ่งถามได้บวกได้ไหมบวกได้ แต่ว่าจะนานนิดหนึ่งนะคะ เขาก็เลยให้ใช้การสังเกตมาร่วมด้วยว่าอะไรบวกกันแล้วลงท้ายด้วย 0อย่างข้อที่ 1 โจทย์เขาช่วยมาเขาบอกว่าให้เอา 85 บวก 50 บวก 5 ก่อนนะ85 บวก 5 ได้เท่าไหร่ บางคนคิดได้ในใจแล้ว ใครคิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาทดกัน85 บวก 5 นะคะ 5 บวก 5 ได้เท่าไหร่ลูก 10 ใส่ 0 ทด 1 8 บวก มีตัวบวกไหม ไม่มี แต่ว่ามีตัวทดเนาะ 8 ทดอีก 1 เป็น 9 แสดงว่า 85 บวก 5 ได้เป็น 90 นะคะ แล้วก็ยังเหลืออะไร เหลือ 40 อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็น 90 บวก 40 90 บวก 40 ได้เท่าไหร่ 0 เนาะ 0 0 บวก 0 ได้ 0 9 บวก 4 เป็น 13 90 บวก 40 ได้ 130 นะคะ อ๋อโอเค เดี๋ยวลองดูอีกสักข้อหนึ่งสิข้อที่ 2 59 บวก 29 บวก 71เขาบอกว่าให้นักเรียนลองบวกตัวนี้ดู 29 กับ 71 แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเหลือ มันจะเหลืออะไรนะ เหลือ 59 ไว้ใช่ไหม นักเรียนก็ใส่ 59 รอไว้ก่อนก็ได้ นะคะ แล้วก็บวกอีกคู่หนึ่ง29 บวก 71 ใครไม่ได้มาทดนะคะ 29 บวก 71 ทดด้านนอกนะคะ 9 บวก 1บวกในหลักหน่วยก่อนเนาะ 9 บวก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 2 บวก 7 เท่ากับ 7 บวก 2 ใช่ไหม สลับที่ได้เป็นเท่าไหร่ลูก 7 บวก 2 เป็น 9 ทดอีก 1 เป็น 10 29 บวก 71 ได้ 100 พอดีนะคะ ดังนั้น 59 บวก 100 ก็เป็นอะไรได้เลย 159 แบบนี้นะคะ โอเคไหม เดี๋ยวจะให้นักเรียนลองฝึกทำเองนะ ข้อที่ 3 4 5 6 นะคะ ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 นะ เขาแนะนำมาให้แล้วว่าให้ สังเกตดูซิบวกคู่ที่โยงเส้นจับสีแดงก่อน อย่างเช่นข้อ 3 เนี่ย ให้เอา 90 บวก 50 ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาบวกกับ 65 ทีหลัง หรืออย่างข้อ 4 เนี่ย 73 บวก 67 ก่อน แล้วค่อยมาบวกกับ 55 นะคะ ข้อ 5 ก็ให้เอา 36 บวก 94 ก่อน แล้วค่อยมาบวกกับ 82 นะคะ แล้วก็ 6 ข้อ 6 ก็คือเอา 68 บวก 52 ก่อน แล้วค่อยบวกที่ 47 นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ค่อยๆทำนะคะ อย่าลืมบวกตรงเส้นสีแดงก่อน แล้วนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าบวกแล้วมันจะลงท้ายด้วย 0 พอดี แล้วค่อยบวกเศษที่เป็นสีชมพูที่เหลือ โอเคไหมคะ นี่หน้า 51 แล้วนะ โอเค เด็กๆ เปิดหน้าถัดไป หน้า 52 หน้า 52 เขาให้นักเรียนทำอะไร เขาบอกว่า จงเติมผลบวกของจำนวน 3 จำนวนในวงกลมตามแนวลูกศร หมายความว่ายังไง ให้นักเรียนลองสังเกตนะคะ มันจะมีแนวลูกศรอยู่เนาะ จากนี่มานี่ เส้นที่ 1 นี่มานี่เส้นที่ 2 นี่มานี่เส้นที่ 3 เส้นที่ 4 เส้นที่ 5 นะคะ เส้นที่ 6 เส้นที่ 7 เส้นที่ 8 มีทั้งหมด 8 เนาะ 8 นะคะ ดูจากแนวหัวลูกศรเป็นหลักเนาะ อย่างแนวนี้ดูตัวแรกนะ แนวแรกก็คือให้นักเรียนบวกเส้นนะคะ จากนี่ 84 ไป 50 ไป 24 บวกได้เท่าไหร่ ให้มาเติมในช่องนี้ แบบนี้นะคะอ่ะลองบวกซิ อย่างอันแรกนะ 24 บวก 50 บวก 84 มีตัวจับคู่ไหมเนี่ย ไม่มีเนาะอ่ะคู่ไหนดี ลองคู่นี้สิ24 บวก 84 4 บวก 4 เป็น 8 นะคะ 2 บวก 8 เป็น 10 108 อ้าว 108 บวกกับอีก เศษที่เหลือคือเหลืออะไร เหลือ 50 เนาะ 108 บวก 50 ก็เท่ากับ 158 นะคะ นักเรียนก็มาเติม 158 ในช่องนี้ แบบนี้ทำได้ไหมคะแต่ว่าตรงนี้ให้ทดด้านนอกนะคะ ทดในกระดาษนะ ทดในกระดาษนะคะ อันนี้ครูปอเขียนให้เห็นก่อน นะ ลองอีกสักตัว อีกสัก2ตัวอย่าง เอาแนวตั้งบ้างไหมแนวตั้ง เส้นนี้นะ มันคืออะไร 46 บวก 90 บวก 24 มันจะมีเลขซ้ำกันบ้างไม่เป็นไรนะคะ พอบวกเสร็จปุ๊บ ก็ให้เอามาอยู่ในวงกลมวงนี้ โอเคไหม มีอะไรบ้างนะคะ มี 24 บวก 90 บวก 46 ลองจับคู่ซิ บวกคู่ไหนดี เก่งมากค่ะ บวกคู่นี้เนาะ เพราะว่าลองดูนะคะ 24 บวก 46 6 บวก 4 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 2 บวก 4 เป็น 6 ทดอีก 1 เป็น 7 แสดงว่า 24 บวก 46 เท่ากับ 70 นะคะ แล้วก็บวกกับ 90 ที่เหลือ 70 บวก 90 ได้เท่าไหร่ 160 เก่งมาก ก็เอามาเติมในห้องนี้นะคะ 160 โอเคไหม อีกสักตัวอย่างหนึ่ง อีกสักตัวอย่างหนึ่ง เอาแนวนอนบ้างดีกว่า แนวนอน เอาข้อล่างบ้างไหมนี่ 84 นะคะ ไปหา 30 ไปหา 46 แล้วมาใส่ในข้อนี้ โอเคนะ นี่คือข้อสีเขียว ข้อสีชมพู เดี๋ยวข้อสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวครูปอยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง มีอะไรบ้าง มี 46 มี 30 มี 84 ใช้การสังเกตจากข้อเมื่อกี้ ที่เราทำมานะ จับคู่บวกคู่ไหน จับคู่บวกคู่ไหนดี เก่งมากค่ะ 46 กับ 84 เนาะ เพราะว่า 6 บวก 4 มันลงท้ายด้วย 0 เนาะ 46 บวก 84 6 บวก 4 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 8 บวก 4 เป็นเท่าไหร่ 12 ทดอีก 1 เป็น 13 นักเรียนก็มาใส่ตรงนี้ 130 เท่ากับ 130 แล้วบวกอีกเท่าไหร่ นี่ 30 ที่เหลือ นะคะ ไม่จำเป็นต้องตัวหน้าตัวท้ายนะ ลองสังเกตดูนะ จับคู่สักตัวเลขหนึ่ง 130 บวกอีก 30 เป็นเท่าไหร่ 160 นะช่องนี้นะคะ ก็ใส่ 160 ลงไป แบบนี้ทำได้ไหมคะ ลองดูนะคะ อันนี้เป็นแบบเหมือนเป็นการฝึกนะ สังเกตดีๆนะ ปลายลูกศรไปทางไหน ดูเลขดีๆนะคะ ต้องมีทั้งหมด 3 ตัวนะ ที่เอามาบวกกันนะคะ เห็นแนวนี้ เห็นไหม มันก็จะเป็นแนวนี้ อันนี้ก็จะเป็นแนวนี้ แนวนี้ แนวนี้นะคะ หรือว่าแนวนี้ แนวนี้ แนวนี้ แต่ข้อข้างล่างก็จะต่างกันนิดนึงนะ เพราะว่าคำตอบมันอยู่ด้านล่างนะคะ นักเรียนก็จะเห็นแนวไหนบ้าง นี่ แนวที่ 1 นะคะ เฉียงเฉียงแบบนี้เนาะ 2 3 4 นะคะ 5 6 7 แล้วก็ 8 แบบนี้นะคะ วันนี้ลองฝึกทำดูนะเลยลองดูนะคะ ลองบวกดูใช้ทักษะการบวกแล้วลองใช้จากข้อสังเกตการสังเกตเมื่อหน้า 51 เนาะ ได้ยังไงอย่าลืมส่งการบ้านมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวให้เห็นหน้านิดนึงไหม <laughs> ครูปรับกล้องไม่ได้ ไม่เป็นไร นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยว ลาไปก่อนนะ หน้า 51 กับ 52 ลองฝึกทำนะคะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ